สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานบ้านโนนทอง ตำบลโนนเต็ง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา จะพาไปติดตามผลการดำเนินงาน หมู่บ้านสะอาดปราศจากขยะ และลูกน้ำยุงลาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ประชาชนในบ้านโนนทอง ได้เห็นความสำคัญ ให้ความร่วมมือและดำเนินการดังนี้ การดำเนินการคัดแยกขยะสี่ประเภท ขยะทั่วไป กำจัดในครัวเรือนของตนเอง ขยะอินทรีย์ จัดทำเป็นถังขยะเปียกและปุ๋ยหมัก ขยะรีไซเคิล นำกลับมาใช้ใหม่ และนำมาขายให้ธนาคารขยะของหมู่บ้าน ขยะอันตราย มีจุดรวบรวมที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน และทุกเดือน อบต.โนนเต็ง จะมาจัดเก็บไปกำจัด การทำความสะอาดและความเป็นระเบียบของหมู่บ้าน หมู่บ้านได้ทำความสะอาดเป็นประจำทุกเดือน ทั้งถนน บ้าน วัด และบริเวณรอบๆหมู่บ้าน การดำเนินงานตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน มีการปลูกผักสวนครัว ปลูกไม้ผลเพื่อไว้รับประทานเองและแบ่งปันเพื่อนบ้าน หากมีมากพอได้นำมาขายเพื่อสร้างรายได้ หมู่บ้านมีการแบ่งคุ้ม และทุกคนร่วมกันดูแลเพื่อนบ้านในคุ้ม การดำเนินงานตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีการดำเนินการดังนี้ ประชาชนในหมู่บ้านได้ร่วมมือกันในการบริหารจัดการภายในวัด ร่วมด้วยช่วยกันจัดเก็บของใช้ทุกประเภทอย่างเป็นระบบ มีการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของในวัด มีการดูแลจัดการระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย มีการจัดทำป้าย แยกบริเวณการใช้งานอย่างชัดเจน มีการปลูกพืชสมุนไพร และปลูกต้นไม้สีเขียวทำให้วัดดูร่มรื่นน่าอยู่ นอกจากการบริหารจัดการสถานที่แล้ว วัดยังมีกิจกรรม ห้าสอ ทำความสะอาดบริเวณวัดทุกวันพระ กิจกรรมพัฒนาจิตใจของคนในหมู่บ้าน การทำบุญตักบาตร การสวดมนต์ และการบำเพ็ญจิตตภาวนาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันสำคัญอื่นๆอย่างสม่ำเสมอ การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย หมู่บ้านมีทีมงานอสม ดูแลและตรวจภาชนะอาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย และประชาสัมพันธ์ให้ความร่วมมือแก่ชาวบ้าน หากพบโรคไข้เลือดออก จะมีทีมเคลื่อนที่เร็วจากตำบลโนนเต็ง เข้าควบคุมโรคทันที และอสมบ้านโนนทอง มีการคุ้ยสุ่มตรวจกับอสมบ้านดอนสามัคคีเดือนละหนึ่งครั้ง นวัตกรรมและกิจกรรมที่ริเริ่มสร้างสรรค์ มาใช้ในการจัดการขยะมูลฝอย หมู่บ้านโนนทอง จัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิล เปิดรับซื้อขยะรีไซเคิลของชาวบ้าน การนำสิ่งของที่ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นของใช้ เช่น หมวกจากกล่องนม สิ่งประดิษฐ์จากยางรถยนต์ เช่น กระถางปลูกต้นไม้ ชุดโต๊ะเก้าอี้จากยางรถยนต์ และทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินงานของบ้านโนนทอง ผลลัพธ์การดำเนินงาน หมู่บ้านมีการจัดการขยะที่เป็นระบบ ครัวเรือนสามารถลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงและความปลอดภัย มีความรักความสามัคคีมากขึ้น วัดมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้น ชุมชนมีส่วนร่วมมากขึ้น ประชาชนมีความตระหนักรู้และร่วมด้วยช่วยกัน กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ให้ความร่วมมือในการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก บ้านโนนทอง ขอขอบคุณอบต.โนนเต็ง ที่มาจุดประกายให้ชุมชน เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้ชาวบ้านมีจิตสำนึกที่ดีในการคัดแยกขยะ การกำจัดขยะ การกำจัดลูกน้ำยุงลาย การดูแลทำความสะอาดภายในหมู่บ้าน และเราชาวโนนทองจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเกิดความยั่งยืนสืบไป บ้านโนนทอง ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ